สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องสาระแนเห็ดนะครับ วันนี้นะครับมีเรื่องที่จะมาคุยให้เพื่อนฟังนะครับ เกี่ยวกับการแคะหน้าก้อนหรือไม่แคะหน้าก้อนดีนะครับ การแคะหน้าก้อนก็คือการแคะเอาเมล็ดข้าวฟ่างที่อยู่ในนี้ออกนะครับ เพราะว่าเวลาเราซื้อก้อนนะครับ หรือเราทำก้อนก็แล้วแต่นะครับ แต่ละฟาร์มเนี่ยก็จะแนะนำว่า ตอนคุณเปิดดอกนะ พอคุณเอาสำลีออกนะครับ คุณจำเป็นจะต้องแคะเอาเมล็ดข้าวฟ่างนี้ออกให้หมด ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวก้อนของคุณจะเป็นราเขียวหรือเป็นโรคอะไรต่างๆนะครับ วันนี้ก็เลยมาคุยให้ฟังว่า จริงๆแล้วเราจำเป็นต้องแคะข้าวฟ่างออกเลยไหม แคะทันทีเลยหรือเปล่านะครับ การที่เราจะแคะเมล็ดข้าวฟ่างนะครับ ก็คือเมื่อไอ้เจ้าเมล็ดข้าวฟ่างเนี่ยมันหมดประโยชน์แล้วนะครับ ก็คือสมมติเราทำก้อนนะครับ เราทำก้อนเมื่อวันที่หนึ่งนะครับ วันที่หนึ่งเดือนพฤศจิกายนนะครับ พอครบกำหนด สามสิบ วันปุ๊บ เชื้อเดินเต็มก้อนนะครับ แบบนี้นะครับ หน้าที่ของไอ้เชื้อที่อยู่ในเมล็ดข้าวฟ่างก็หมดสิ้นลงนะครับ เพราะว่าเชื้อเห็ดได้เดินจนเต็มก้อนแล้ว ก็พร้อมที่จะออกดอกแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อหน้าที่มันหมดแล้ว เราก็ควรแคะมันทิ้งไปนะครับ อันนี้ก็คือเหตุผลคร่าวๆง่ายๆ นั่นเองก็คือมันไม่มีประโยชน์ที่เราจะต้องใช้แล้วนะครับ ถ้าเอาไว้เนี่ย มันก็มีความเสี่ยงนะครับ ก็คือว่าถ้ามันเจอกับอากาศที่ร้อนหรือชื้นนะครับ ไอ้ตัวในเมล็ดข้าวฟ่างเนี่ยมันมีแป้งอยู่นะครับ ไอ้โปรตีนตัวนี้มันเป็นอาหารของเห็ด อ่า เป็นอาหารของเชื้อรานะครับ เชื้อราทุกอย่างมันก็กินไอ้โปรตีนข้างในเมล็ดข้าวฟ่างนี้ ไม่ว่าจะเป็นเชื้อราเห็ดเชื้อราเขียวนะครับ หลายๆชนิดนะครับ ก็สามารถจะกินไอ้เจ้าอาหารที่อยู่ในเมล็ดข้าวฟ่างได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราตัดวงจรก็คือการแคะเมล็ดข้าวฟ่างออกไปนะครับ ก็จะทำให้นะครับก้อนเราเนี่ยลดความเสี่ยงการติดโรคราเขียวได้นะครับ นี่ก็คือประโยชน์ข้อหนึ่งนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วประเด็นคือเราจำเป็นต้องทำทันทีเลยหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันจะเป็นการเสียโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ ก้อนนี้นะครับไม่ได้แคะข้าวฟ่างออก ส่วนก้อนนี้ แคะข้าวฟ่างออกแล้วนะครับ ก้อนเนี่ย มันเปิดดอกวันเดียวกันนะครับ มันเปิดดอกวันเดียวกันนะครับ ก็คือสมมติว่าอันเนี้ยคือเป็นล็อตของวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบหก เนี่ย ตอนนี้ อันที่ไม่ได้แคะข้าวฟ่างเนี่ยเห็ดออกเริ่มจะโตแล้วนะครับ ส่วนอันที่แคะข้าวฟ่างเลี่ยมนะครับ เพื่อนๆยังดูดูนะครับว่าในรูเนี่ยมันยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่แตกต่างกันแน่นอนเลยก็คือเรื่องอัตราการเติบโตนะครับ ถ้าเราไม่ได้แคะไอ้เจ้าเมล็ดข้าวฟ่างออกนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับ อันพวกนี้ก็คือยังไม่ได้แคะเมล็ดข้าวฟ่างออก เป็นเห็ดที่เอาเข้ามาเปิดก็แค่ดึงสำลีออกอย่างเดียวนะครับ การเกิดดอกของมันนะครับ หลังจากครบกำหนดที่มันจะต้องออกเนี่ย มันจะเกิดดอกภายในเวลาแค่ สามถึงสี่ วันเท่านั้นนะครับ คือมันจะออกดอกได้เร็ว เนื่องจากว่าเรานะครับไม่ได้ทำให้มันเกิดแผลหน้าก้อนนะครับ เมื่อหน้าก้อนมันไม่มีแผลนะครับ มันก็สามารถที่จะแทงทะลุไอ้ตัวเมล็ดข้าวฟ่างออกมาได้เลยนะครับ มันไม่ต้องทำการสมานแผลใหม่นั่นเองนะครับ ข้อดีของการไม่แคะเมล็ดข้าวฟ่างตั้งแต่หน้าแรกคือ สามารถทำให้เห็ดออกดอกได้เร็วขึ้นนะครับ คือครบกำหนดปุ๊บอีก สามสี่ วันเท่านั้นเห็ดก็จะออกดอกเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดนะครับ ในกรณีที่เราแคะแล้วทำยังไง ก็ต้องรอนานกว่าเดิมนะครับ ก็จะเป็นประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันนะครับ ก็จะอยู่ราวๆ เจ็ดถึงสิบ วันในกรณีที่แคะเลี่ยมหรือแคะลึกนะครับ โดยไม่เหลือเมล็ดข้าวฟ่างเลย จะใช้เวลา เจ็ดถึงสิบ วันเห็ดถึงจะออกดอกนะครับ นี่ก็คือข้อแตกต่างนะครับ ข้อแตกต่างของการแคะหรือไม่แคะเมล็ดข้าวฟ่างนะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ยังมีอีกนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเราเลือกที่จะไม่แคะนะครับ ปล่อยให้มันออกดอกเร็วขึ้นนะครับ แล้วเราต้องทำยังไงนะครับ ก็สามารถที่จะเก็บนะครับ พอเขาโตนะครับ พอเห็ดเขาโตแล้วนะครับ เราเก็บนะฮะ เอาเจ้าดอกเนี้ยออกไป เสร็จแล้วเราถึงเอาช้อนมาแคะเอาเมล็ดข้าวฟ่างออกได้นะครับ เพราะว่าทีเนี้ยมันก็ต้องเริ่มสะสมอาหารกันใหม่นะครับ แต่ว่ามันจะไม่ทำให้เราเสียดอกเห็ดหน้าแรกนะฮะ นี่ก็คือข้อแตกต่างนะครับ คือหน้าแรกนะครับ ไม่จำเป็นต้องแคะก็ได้นะครับ แต่หน้าที่สองคุณจะต้องมานั่งแคะเมล็ดข้าวฟ่างออกอีกครั้งหนึ่งนะฮะ แต่ก็มีข้อแม้อีกข้อหนึ่งนะครับ อีกข้อหนึ่งเล็กๆก็คือว่าถ้าสมมุติถ้าคุณไม่แคะเลยล่ะ คุณไม่แคะเลยก็ได้นะครับ หน้าสองคุณไม่แคะก็ได้ แต่ต้องอยู่ภายใต้ข้อแม้ที่ว่าก้อนของคุณคือก้อนที่สมบูรณ์และแข็งแรงนะครับ เพราะว่าเห็ดนางฟ้าเนี่ย เป็นเชื้อที่อ่อนนะฮะเป็นเชื้อที่มีความแข็งแรงน้อยกว่าเห็ดทุกประเภทนะครับเห็ดที่แข็งแรงหลักๆเลยก็มีเห็ดนางรมเทาเห็ดฮังการีนะครับเห็ดขอนเห็ดกระด้างเห็ดยานางิ เรียกว่าจะแทบทุกอย่างเลยในตระกูลเห็ดที่เราปลูกในถุงนะครับแต่ยกเว้นเห็ดนางฟ้าภูฐานที่มีความแข็งแรงน้อยมากนะครับเพราะฉะนั้น การที่เราแคะข้าวฟ่างก็คือการช่วยให้มันอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงนะครับแต่ถ้าเกิดว่าก้อนเราแข็งแรงจริงๆเราไม่จำเป็นต้องแคะก็ได้นะครับเพราะว่า เมื่อเส้นใยมันรัดมันกอดกันแน่นความแข็งแรงของก้อนจะสร้างขึ้นมาเองนะครับพอความแข็งแรงของก้อนสร้างขึ้นมาแล้วนะครับก็จะไม่มีแมลงหรือโรคหรือราตัวไหนเข้าไปทำลายมันได้นะครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้หลายๆคนก็ซื้อก้อนมาเปิดบ้างนะครับยังทำก้อนโดยที่ยังขาดความเข้าใจบ้างนะครับทำให้ปัญหาที่ตามมาเนี่ย มันมีเยอะนะครับมันก็เลยจำเป็นที่จะต้องตัดปัญหาข้อหนึ่งก็คือการแคะเมล็ดข้าวฟ่างนั่นเองเพื่อไม่ให้เกิดราเขียวนะครับ แต่ ถ้าสมมุติว่าคุณแคะเสร็จเรียบร้อยแล้ว ยังเป็นราเขียวอยู่ ฉันก็แคะข้าวฟ่างแล้วแคะตอนเปิดดอกด้วย แล้วก็ ทำตามวิธีที่แนะนำด้วยคือแคะหน้าสองด้วยแต่ทำไมพอ ก้อนเข้าสู่รุ่นที่สองก็คือดอกที่ต้องออกครั้งที่สอง มันยังกลับเป็นราเขียวทั้งๆที่แคะข้าวฟ่างเลี่ยมแล้วนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นเหตุที่เกิดจากการนึ่งก้อนไม่สุกนะครับ เวลาที่เรานึ่งก้อนเนี่ยหลายๆคนบางทีนึ่งเยอะเกินไป บางทีนึ่ง ไฟไม่สม่ำเสมอนะครับบางทีนึ่งก้อนที่มันมีความชื้นในตัววัสดุเพาะคือขี้เลื่อยเนี่ยชื้นมากเกินไป อย่างเงี้ยส่งผลให้เรา นึ่งก้อนไม่สุกนะครับพอนึ่งก้อนไม่สุกถึงแม้ว่าเราจะแคะ เมล็ดข้าวฟ่างดีแค่ไหนนะครับหน้าแรกแคะจนเลี่ยมเลยนะครับ หน้าที่สองที่มันจะออกดอกมันก็จะเริ่มทยอยเป็นราเขียวอยู่ดีนะครับเพราะฉะนั้น การที่เราจะแคะหรือเปล่านะฮะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าก้อนที่เราทำเนี่ยก้อนที่เรามีเนี่ยมันแข็งแรงสมบูรณ์แค่ไหนนะครับถ้าก้อนเรามั่นใจว่าสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ เราจะแคะหรือไม่แคะมันก็ไม่เป็นราเขียวนะครับแต่ถ้าเกิดก้อนที่เราได้มามันไม่สมบูรณ์หรือไม่แข็งแรงนะครับ ถึงแม้เราจะแคะให้มันลึกแคะให้มันหมดมันเลี่ยมยังไง มันก็เกิดอยู่ดีเพราะมันไม่ได้เกิดจากกระบวนการที่แคะหน้าก้อนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ขอสรุปตามนี้นะครับก็คือว่าการจะแคะหน้าก้อนเนี่ยทำได้ครับ ทำได้อยู่สองอย่างก็คือแคะเลยก็ได้นะครับแต่ว่าเห็ด จะใช้เวลานานในการออกดอกหรือว่าจะรอให้เห็ดหน้าแรกออกซะก่อนแล้วค่อยมานั่งแคะเมล็ดข้าวฟ่างก็ได้นะครับถ้าเอาตามวิธีที่สองคือรอให้เห็ดออกดอกก่อนแล้วค่อยมาแคะเนี่ย คือมันก็เกิดเอ่อเรียกอะไรมันก็ช่วยให้เห็ดออกดอกเร็วขึ้นนะครับแต่ว่าถ้ายังเกิดราเขียวเกิดขึ้นเนี่ยก็คือไม่เกี่ยวกับเรื่องการแคะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูให้ดีนะครับเพราะว่าการซื้อก้อนนะครับก็ต้องซื้อกับฟาร์มที่เราไว้ใจได้เป็นหลักนะครับตอบคำถามเราได้นะครับแนะนำเราได้นะครับไม่ใช่ซื้อแล้วก็หายไปเลยอย่างนี้นะครับโอเคครับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับคลายข้อสงสัยนะครับสำหรับคนที่คิดว่าเอ้ยแคะหรือไม่แคะดีนะครับก็ดูแล้วก็อาจจะนำไปปฏิบัติได้เข้าใจได้นะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับก็จะได้ทำคลิปออกมาเพื่อเป็นความรู้อย่างนี้อีกส่วนใครที่อยากจะได้ก้อนนะครับไปทดลองปลูกดูนะครับก็ด้านล่างนี้นะครับมี description อยู่ก็สั่งได้นะครับใน Shopee Lazada นะครับก็จะมีให้บริการอยู่นะครับไปกดสั่งได้เลยนะครับยินดีให้บริการโอเควันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวไปก่อนครับสวัสดีครับ